เอาแล้วครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ งานเร่งด่วนครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องกลางป่าแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูป่าก่อน นี่ มีกองไฟนะครับ
ถอดเลยล่ะ
ยังไง ดูดิ
นี่นะครับใส่ประแจให้ตรง แล้วก็ออกแรงทวนเข็มนั่นนะครับ
ทวนเข็มใช่ไหมบางคนหมุนไปเข้าตามเข็ม
ตามเข็ม ตามเข็มจ้ะเป็นเกลียวซ้ายนะอันนี้
เกี่ยวสาย โหนี่ มีประแจนี่นะ
โอ้โหจบเลย
จบเลยนะ
แล้วก็ใช้ ประแจนะครับอย่าใช้มือเปล่านะครับมืออาจจะพองได้ ตัวนี้
โอ้ยบอกวิธีใช้มือบิดเลย เอามันร้อนนะดิ
จ้ะ
เออ โอ้ ตรงโน้นกำลังทำเขียงอยู่นะครับเห็นไหมครับ กำลังทำเขียงอยู่ เขียงไม้มะขาม มันมีหลายช่างครับ ในป่า
มีช่างไม้ช่างยนต์
ช่างไม้ช่างยนต์
คนขึ้นรังนกด้วยครับ
อ๋อ น้ำมันลงแล้วครับ
มันลงมาแล้ว
ของพี่เคยพลาดอยู่ครั้งหนึ่งโอ้สกรูนี่แหละถ่ายใส่กระบอกนี่แหละ แล้วก็ไป เผลอ โยนลงท่อน้ำทิ้ง โยนทั้งหมดเลยเทท่อน้ำทิ้งอ่ะ
โอ้โห
ต้องซื้อใหม่เลย ไอ้สกรูที่คายน้ำมันอ่ะ
หลุดไปตามกันเลยใช่ไหมครับ
น้ำมันดำมากครับดู แต่อย่างว่ารถใช้งานนะครับ
เดินทางไกลนะไปชัยนาทครับไปชัยนาทเดินทางไปชัยนาทก็ประมาณ300กว่าโลครับไปกลับแต่น้ำมันชุดนี้ใช้ไปถึง3ครั้งและ3เที่ยวแล้วครับ
เดินทางไกล 300 กว่าโล
เท่ากับว่า900โลเกือบ 1,000 โลครับ
ฮัลโหล โอ้ย5,000ยังไม่เปลี่ยนเลยนะ 5,000 โลยังไม่เปลี่ยนเลยนะอันนี้900 โลเปลี่ยนแล้ว
<laughs> เดินทางไกลครับ
ทางไกล
น้ำมันต้องมีใยสังเคราะห์อย่างดี รถก็จะเก็บความร้อนสะสมไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราไม่ให้สารล้อเล่นของเขาที่
ดูว่าเป็นความรู้นะครับใครที่รู้แล้วก็มีผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ4 จังหวะ ให้ดูเครื่องมืออีกทีนะครับ นี่ประแจ บล็อกอันนี้หาซื้อได้ตาม DIY ทั่วไปบล็อก3 ทางนะครับ มันมีเบอร์ 12 14 17ถ้าเจอนี่ก็นี่ครับ ใช้เบอร์ 17 จบเลยครับอันนี้ง่ายดี
เราวัดไม่ดี
ใช้ตัวนี้นะครับ
ไม่ร่มเราวัดดีเราวัดไม่ดีกว่าเก่งด้วยก็ไม่เอาเหมือนกว่าไอ้ร่มไอ้ตัวตะร้อนเลย ถึงว่าจังหวะไอ้ตัวตะร้อนเหยียบทีนี้
ยังไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องนะครับนี่ลองสตาร์ทแป๊บเดียวนะครับเนี่ย ใครอย่าไปลองทำตามนะครับ นี่ลองเฉย มันก็ยังมี น้ำมันหล่อลื่นอยู่ ขั้นตอนนี้ก็
อย่าลืมนะครับ
ใส่อย่าลืมใส่สกรูกลับนะครับสกรู คายน้ำมันนะครับ ใส่ไปแล้ว ก่อนที่จะเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ
มาเรียนอยู่มาทำตัวเรียนนี่
ไม่ต้องแน่นมากนะแค่พอตึง
ได้ไหมครับเดี๋ยวหวาน
มันขาดไม่ใช่ ไปครับ เติมน้ำมันเครื่องสี่จังหวะเข้าไป
มันเครื่องใสๆเลยนะครับ ใสๆกันเลยนะครับตอนนี้ ควร ทำทางเดินของน้ำมันหน่อยหนึ่ง
ใส่ไปเลย โอ้โห โหนี่เคล็ดลับนะครับ ฟอยไม่ต้องฉีกให้หมดนะครับ
ครับผม
ฉีกให้มันเป็น ทางน้ำทางน้ำมัน พี่ก็เพิ่งเคยรู้อ่ะเพิ่งรู้วันเนี้ย เทคนิค
เขาจะจับน้ำมันเอาไว้
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ปิดฝา ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ